หนูบอกว่าหนูจะกินเอง ไม่เอาเหรอ ไม่เอาหนูเอา ไม่เอาดีกว่า เสร็จงานก่อนเด้อ บอกว่าให้หลาน เอา ติดให้หลาน ที่เอา
ใจมาก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ที่เราเริ่มขอบคุณ
ไปเป็นลูกลุงไหมลูก อาเฟส ไปลูก
สวัสดี
ไปเที่ยวทะเลเที่ยวน้ำตกไปถ่ายรูปให้ลุงดูนะ จะไปเมื่อไหร่ตกลง
วันนี้เลยก็ได้
วันนี้เลย
ลูกไปมาลูกเปิดเปิดเปิด
ไปเอากระเป๋าก่อนนะ